ต่อกันครับกับ Starcraft 2 Heart of Swarm เนาะในระดับยากสุดแล้วนะถึงเวลามาช่วยจิมกันแล้วเนาะที่ Atlas Station ได้ตำแหน่งของผัวแล้วนะฮะ
Our con.
บอกไม่ได้
The swarm conquers all.
คุณบ้าแล้วเนี่ย เราเลยต้องมาถึงที่นี่เลยนะ พร้อมกับกำลังเสริมนะครับ ที่คาริแกนคอยเจาะตามจุดยานต่างๆที่เราก็ได้ออกเอามาใช้
Make your.
รัว
The platform retracted.
แจ้งเตือนภัยเร็ว
We're going around.
เราจะวิ่งอ้อมนะแพลตฟอร์มมันพัง ตัดแพลตฟอร์มออกนะครับ
Yes.
ทหารผู้กล้าโดมิเนียนทั้งหลาย ยานนี้ โดนราชินีออฟเบลดบุกโจมตีแล้ว พวกแกก็รู้ว่าต้องทำไงทหาร
No time like the present.
นั่นแหละครับ ถ้ารู้ ว่าทำยังไงก็
What is it this time? Yes.
ตายซะ
Speak.
เข้ายาวๆกำลังเสริมมาอีก แล้ว
It is time.
เรียกว่ามาแบบรัวๆนะ
What is it this? It is
แกนแทงเข้าไป
your queen.
ให้เฮลเลียนนะครับให้ไฟมันหันหน้ามาหาเรานะ
Boldly. Mengsk will suffer. Retribution. Speak, your queen. What is it this time?
ซีแทง เล่นมันก่อนเลย
Yes.
เรียบร้อย
Retribution. It is time.
มี Infestor ด้วยเรื่องนี้
Yes.
Infestor ไปเพิ่งเห็น ไปสิง
What is it this time?
ใช่ครับนอกจาก Infestor ไปสิงตรงนี้
Our conquest continues.
ลืม
Mengsk will suffer.
สิงสีแทง
I am the... They're bringing out the big guns.
ไม่เป็นไร สิงต่อก็ได้ ได้
Speak. Mengsk will suffer. The swarm speak.
เดี๋ยวครับ Infestor เหลือตัวเดียว เฮ้ย Infestor ตายหมด
I am the swarm. What is it this?
ไม่นะ
Kerrigan, they've sealed the primary bulkhead.
คาริกัน มันปิดผนึก bulkhead แล้วด้านหน้า
You're going to have to break through.
ท่านต้องผ่าไปนะ ผ่าไปฝ่าไปสิ
My swarm,
สมอง ของข้า
guard me while I take care of this.
กัน ข้า นี่ข้ากำลังจัดการเจ้านี่อยู่นะฮะ
Swarm answers your call.
สวอมตอบรับเสียงเรียกท่านแล้ว ดีนะฮะแต่ว่าวางไข่ไม่ ได้
She's breaking into maximum security.
เธอวางเข้ามาด้วย Security ระดับสูงสุดหยุดเธอ
Stop her now!
จริงๆเราควรจะ ไฮเดรเรานะครับสามารถเปลี่ยนร่างได้เนาะ ม็อบกลายเป็นโลเกอร์ได้ น่าจะช่วยได้เยอะแต่ไม่เป็นไร ข้างบน
Bravo engaging. Send backup.
ส่งกองทุนมา ได้อยู่ บังเอิญว่าแท้งเราค่อนข้างถึกนะครับ Abomination เรา ข้างล่าง
Heavy weapons are moving in.
สีแท้ง
Be careful.
กำลังเสริมมา มินเนี่ยนปกป้องราชินีของเรา เรียบร้อย ข้างล่าง ไป ไม่ใช่ว่าเอลงพื้นแล้วก็ปล่อยนะครับ ไปได้ต่อเนาะถ้ามี Infestor อยู่นี่คือเสร็จผมอีกแล้ว ไป ครับ
What is it this time? The swarm conquers. It is time.
Kerrigan, it's Horner.
บริการนี่ฮอนเนอร์ นะ
Security station near you holds the ship's prisoner log.
สถานี Security อยู่ใกล้ๆเนี่ยมี บันทึก
If you can,
ของนักโทษส่วนตัวด้วย
grab it.
ถ้าได้มาแล้วก็
We'll figure out the rest after Jim's safe.
เราจะได้ช่วยรู้ได้เลยว่าหลังจากที่จิม
Speak. It is time.
ปลอดภัยแล้วเนี่ยเราจะจัดการยังไงต่อนะ
Boldly.
กับกลุ่มที่เหลือ
I am the your queen.
ก่อนเลยครับ
Kerrigan, there's a large number of guards nearby.
มีจำนวนยามเยอะเลยอยู่ใกล้ๆแถวนี้
If I implant virophages here, the infested will tear into those defenses.
ถ้าวางบริเวณใส่แล้วก็มันจะฉีกแนวป้องกันทั้งหมดของมันไป
It's your call.
แล้วแต่เลย
Continue. It is time. Speak.
รถมา
Your queen listens. Yes. What is it this time?
ใช่ครับเราเหลือสมุนแค่นั้นเอง
This world makes your queen listens. Retribution.
ระวังระวัง
Speak. Makes
วางไข่ขอกำลังเสริมก่อนนะ
our conquest continues. It is time.
โอ้เหลือแค่นี้เองอ่ะผมมาไวมากแล้วก็
The swarm conquers all.
ไม่ได้ดูทีมเลยนะครับเรียกได้ว่า A ลงพื้น A ลงพื้นรัวๆนี่ก็คือผลที่จะเกิดขึ้นนะครับทีมเราจะเหลือน้อยมากเพราะเราไม่ระวังทีมเรา
Retribution. What is it this time? Your queen listens. Yes.
ถามว่าเล่นได้ไหมก็ได้อยู่นะฮะ
Is mine.
แต่มันจะลำบากนิดนึง
Speak. Makes we adapt. Retribution.
รอ Infestor อย่างเดียวเลยจะ ไป Infestor ฝั่
It is The swarm conquers.
งซ้ายด้วยครับ
Your queen listens. I am the swarm. Speak.
เฮ้ยยังจะได้อยู่สองตัว
We adapt. We go without retribution. Yes.
ครับ
Our conquest continues. No, your queen listens.
โอเค
This world is mine.
ไอริสเหลือตัวเดียวแล้ว
The swarm, what is it this time?
มา
Mengsk will suffer.
กำลังเสริมทั้งหมด 4ฝั่ง ขอมี Infestor ให้ครบทุกจุดเนี่ยถ้าเรามี queen เราปัก
I am the swarm.
ใช่ไหม เราลง creep tumor ขยายต่อไปได้ queen เราตายหมดแล้วนะ
We adapt.
เหลือแค่นี้
Speak.
มาแบบรวดเร็วผลที่ตามมาก็เลยทีมหายนะ
Yes. Boldly.
มาเอาเสริมมา
Make your peace.
เอามา
Retribution.
ไป
Makes. What is it this time?
ไม่ให้ Infestor นะ
Speak. It is time. Yes.
ใช่เราเอา queen ไป
Somebody call for an...
ทันไหมเนี่ยจะเข้าแล้วเนี่ย
Note, it is time.
ไม่ต้องละผมว่าจะเอา queen ไปวางไข่ให้มันลามมานะ
Speak. We adapt.
ไม่เป็นไร ไป
What is it this time?
This isn't happening.
มันไม่ได้เกิดขึ้นใช่ไหม
Destroy the coupling. Jettison the prison deck.
ทำลายรอยท่อนั้นให้หมด
You heard the man.
จะได้ยินแล้วนี่
Blast it. We're cutting the prisoners loose.
เราจะตัดขาพวกนักโทษที่นี่ไปเลย แหล่งพลังงานนะครับ อาจจะให้ตายไป ไม่ให้มันมีใครปล่อยออกมาได้
Make your peace. Our conquest continues.
ไม่ง่ายอย่างนั้นหรอก จะต้องรีบยิงตัวท่อนะครับ ยิงตัวต่อตัวนี้
What is it
ไม่งั้นเดี๋ยวแหล่งพลังงานพังที่แท้
It's taking heavy damage.
รับความเสียหายอย่างหนัก เรียบร้อยแล้ว
Retribution will be mine.
เดี๋ยวต้องเล็งต่อก่อน
We are without limit. Mengsk will suffer.
เรียบร้อยครับ คาริแกน ไม่คิดว่าแกจะโง่เขลาขนาดที่ว่ามาที่นี่ได้นะ ตอนนี้ ด้วยการกระทำของแกจะนำความตายมาสู่ทหารผู้กล้าเหล่านี้
What did he just say?
เมื่อกี้เขาว่าไงนะ ทุกคนคือวีรบุรุษยอมสละชีวิต เพื่อที่จะจบ การมีอยู่อันน่าสมเพชของแก แกกับเจมส์เรนอร์จะต้องถูกเผาไปด้วยกัน
Kerrigan, we just watched the bridge explode.
เคยกัน แล้วเพิ่งเห็นสะพาน ระเบิดอะ
The Moros is tearing itself apart.
โมรอนมันฉีกตัวเองเป็นชิ้นๆอยู่
Have to save Jim. We're running out of time.
แกต้องไปช่วยจิมนะไม่มีเวลาแล้ว แล้วเราก็เอา
No time like the present.
กำลังเสริมลงมา ช่วยจิม ยิงสิวะไอ้พวกโง่
I am the swarm. What is it this time?
เล่นต่อ ก่อนนั่นแหละ
It is time. Retribution. Speak. Mengsk will suffer.
ทุกคนครับ
We are without.
Oh, screw this! Run!
หนีเร็วไม่เอาแล้ว
Speak.
Where do we go? The whole side of the ship is gone.
เขาหายไปไหนหมดเนี่ย ทั้งฟากหนึ่งของยานหายไปหมดแล้ว
What is it this time? Yes.
นั่นแหละครับ
Enough of this. Tear down that gate.
พอกัน ที ทำลายประตูบ้านนั่น รับทราบ แบม เล่นเล่นเล่นที่ ไป
Get to the escape pods! Go! Go!
รีบหนีไปที่พอร์ตหลบหนีเร็ว
This is a prison deck. There aren't any escape pods.
นี่มันเขตนักโทษนะ ไม่มี
This time.
บ่อหลบหนีหรือว่าท่อหลบหนีอะไรเลยนะครับยาหลบหนีฉุกเฉิน เกลี้ยงเลยฮะ
Speak. No time like the present. What is it this time?
ท่อหลบหนีไง
Our conquest continues. It is
ไปเวลานับถอยหลังแล้วครับ ความตายจากเบื้องบนพวกรีเปอร์กระโดดสเตลเรา
Make your yes. Your queen listens. Mengsk will suffer.
นั่นแหละครับ
Speak. I am the swarm.
ควีนเราตายเนาะ
Move! Move! We got Zerg on our
หนีเร็วหนีเร็ว zerg ตามตูดมา
Let us in, you bastards!
แกล้งประตูเข้าไป
Yes.
ตั้งใจมาอีกเยี่ยม
Listen. Speak.
ไปครับ
This is it! Going down, we taking these ugly critters with us!
ตรงนี้แหละ เราจะทำลายมันให้หมด
Conquers all retribution.
ชิบหายแล้วครับ คริแกนเรา
Fear
ใจเย็น
I will not.
ไม่ ไอ้บ้าจะผ่านแล้วเลยแกนมาตายเลยตอนนี้เนี่ย มาใหม่ครับ
Speak.
This is it. If it's going down, we taking these ugly critters with us.
มาใหม่ครับเข้าใหม่ครับผมไม่เอาคริแกนเข้าแล้ว
Your queen.
ให้เพื่อนเราเข้าก่อน นั่นแหละ
Speak.
เมื่อกี้แบบเราเอาคริแกนเข้าก่อนไง
Our conquest. What is it this retribution will be mine?
กะจะให้นางแทง แทงสมชื่อเลยตายเลยนะ
We are without limit.
แทงเยอะไปหน่อย
No time like the present.
ใช่ อ่ะ
Zagara, have the Leviathan stabilize this section of the ship.
สักการะ รีเวตาน ให้รีเวตานมาทำให้ยานนี้เสถียรนะครับ ก็เขาเรียกว่าเหนี่ยวรั้งไม่ให้ยานมันร่วงเนาะ
It is done.
เรียบร้อยแล้ว
Hold on, Jim.
รอก่อนจริง
I'm almost there.
ฉันเกือบถึงแล้ว นี่ก็จะเป็นสุดยอด cutscene อีกหนึ่ง cutscene นะครับเป็น big cutscene ใหญ่ๆเนาะก็ไว้ไปดูกันในย้อนหลังแล้วกันขอบคุณมากครับทุกคน เป็นอันว่าตัดฉากแล้วก็ผ่านแล้วนะครับสำหรับด่านนี้เจอกันด่านต่อไปด่านนี้สวัสดีครับขอบคุณที่มาสนุกสนานกันนะฮะ